วานฉันไปหาหมอมา พอหมอพูดแค่นั้นละยืนไม่ได้เลยทำไมล่ะ คุณเป็นมะเร็งเหรอ หมอบอกว่าเชิญนั่งก่อนครับ งั้นผมว่าอาการคุณคงหนักมาก น่าจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกิน10 เดือน ไม่ 10 วัน ไม่ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1คืองี้เต่าตัวเมียสีแดงเดินหลงทางไปเจอกลุ่มเต่าตัวผู้สีเงิน มันเลยถามทางกลับบ้าน กลุ่มเต่าสีเงินบอกว่าบอกทางให้ก็ได้แต่ขอฉันอึบทีนึง วันต่อมาเต่าแดงก็หลงทางอีก คราวนี้ไปเจอกลุ่มเต่าสีฟ้าก็โดนอึบเหมือนเดิมอีก หลังจากนั้นเต่าแดงก็ท้อง อยากถามว่าลูกเต่าจะเป็นสีอะไร
ไม่รู้ว่า
<laughs> เฉลยให้ก็ได้ แต่ต้องให้พวกเราอึบทีนึง
อ่ะเดี๋ยวช่วยรบกวนกดลิฟต์ให้หน่อยนะคะ
ชั้นไหนครับ
ฉันโสดจีบได้ค่ะ
โอ้เสียใจด้วยนะครับ ผมไปอีกชั้นหนึ่ง
ฉันอะไรอะคะ
ฉันชอบผู้ชายอะอีนางชะนี น่ารักจังจีบได้ไหมเนี่ย
ได้มั้งคะแต่ไปถามคนในครอบครัวฉันก่อนนะ
หมายถึงพ่อกับแม่คุณน่ะเหรอครับ
ฉันหมายถึงผัวกับลูกฉันนะคะ
ดอก ได้ข่าวว่าภาคนี้คุณได้เรียนภาษาสเปนด้วยเป็นยังไงบ้างครับ ก็สนุกดีอะนะ ครูก็ให้ผมเขียนเยอะแยะเลย
เขาสอนให้คุณเขียนอะไรบ้าง
ก็ไม่รู้สินะ ครูก็ยังไม่ได้สอนให้อ่านเลย คุณเคยดู The Avengers ไหม
เคยดิทำไมเหรอ
รู้ไหมฮีโร่คนไหนเป็นคนเชียงใหม่
ไม่มีฮะมั่วแล้ว
มีฮักไง
ฮักแต่ฮักขนาดเจ้า งั้นฮีโร่คนไหนเป็นคนอีสาน
โอ้ยอันนี้ไม่มีชัวร์
มีไอรอนแมนไง โทนี่รากแก่น
โอ้ยนั่นมันโทนี่สตาร์กบักฮามึง ฉันได้ข่าวว่านายเพิ่งเลิกกับแฟนสาวนอกวงการเหรอ ใช่ คือฉันดันจับได้ว่าเธอเป็นผู้หญิงกลางคืนน่ะ เธอก็แค่ทำมาหากินเลี้ยงชีพนี่นา แต่เธอเป็นผู้ชายกลางวันน่ะสิ
นายสงสัยกันไหมว่าทำไมนิกฟิวรี่ถึงตาบอด
ฉันว่าเขาคงมีความรักความรักทำให้คนตาบอด
แต่นี่มันบอดข้างเดียวอะนะ
ก็มันเป็นรักข้างเดียวนะ
เห็นเขาว่านายไม่ค่อยทานอาหารทะเลเหรอ
ใช่ มันไม่ค่อยสะอาดนะพวกกุ้งปูปลาฉันไม่แดกเลยล่ะ
งั้นหอยล่ะ
หอยโอเคสะอาดกินได้
รู้ได้ไงว่าสะอาดอะ
ก็มันมีอย.
หออยหอย
ได้ข่าวว่าคุณเพิ่งเลิกกับสามี
ใช่ค่ะ
ทำไมล่ะ
คือภาคนี้ฉันได้ค่าแสดงเป็นทองนะเยอะด้วย
แล้วมันเกี่ยวอะไรอะ
ก็ถ้ามีทองท่วมหัวแล้วจะมีผัวไปทำติ่งอะไรล่ะ